ครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ธนาเหมวงศา คณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ ครับ ในคณะศิลปกรรมศาสตร์ของเรานะครับเปิดสอนหลักสูตรในระดับปริญญาตรีนะครับมีอยู่สองหลักสูตรนะครับก็คือหลักสูตรศิลปบัณฑิตสี่ปีนะครับหรือเราเรียกว่าหลักสูตรสายตรงนะครับ หลักสูตรที่สองก็คือหลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิตนะครับเป็นหลักสูตรห้าปีนะครับนักศึกษาที่มาเรียนในหลักสูตรนี้เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วเนี่ยก็จะได้ใบประกอบวิชาชีพครูนะครับ ในคณะของเรานั้นเราจะมีทั้งหมดสามภาควิชาด้วยกันนะครับภาควิชาแรกนะครับก็คือภาควิชาทัศนศิลป์ประกอบไปด้วยสาขาวิชาจิตรกรรม สาขาวิชาประติมากรรมสาขาวิชาศิลปะภาพพิมพ์และสาขาวิชาศิลปะไทย ครับภาควิชาที่สองนะครับก็คือภาควิชานาฏดุริยางคศิลป์นะครับประกอบไปด้วยสาขาวิชาดนตรีสากล สาขาวิชานาฏศิลป์ไทยสาขาวิชานาฏศิลป์สากลสาขาวิชาดุริยางค์ไทยสาขาวิชาดุริยางค์สากลและสาขาวิชาคีตศิลป์ไทยภาควิชาที่สามนะครับก็คือภาควิชาศิลปะการออกแบบและเทคโนโลยีนะครับประกอบไปด้วยสาขาวิชา การออกแบบนิเทศศิลป์ สาขาวิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์ออกแบบผลิตภัณฑ์สาขาวิชาออกแบบ ตกแต่งภายในนะครับสาขาวิชาหัตถกรรมสาขาวิชาเครื่องหนังสาขาวิชาเครื่องปั้นดินเผาและสาขาวิชาออกแบบแฟชั่นและศิลปะสิ่งทอ จุดเด่นของหลักสูตรก็คือเป็นหลักสูตรที่มีความหลากหลายในทุกสาขาวิชา ที่นักศึกษาหรือนักเรียนนี่ต้องการจะเรียนทางด้าน วิชาชีพทางด้านศิลปกรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็ในหลักสูตรของเรานั้นจะมุ่งเน้นให้เด็กเนี่ยฝึกการปฏิบัติโดยยึดเหล็กเป็นศูนย์กลางนะครับ เมื่อเด็กสำเร็จการศึกษาแล้วเนี่ยเด็กสามารถที่จะนำวิชาชีพตรงนี้ไปประกอบอาชีพได้ครับครับสำหรับคณะศิลปกรรมศาสตร์ของเรานั้นเราได้มุ่งเน้นที่จะสร้างอัตลักษณ์ให้กับ นักศึกษาที่เข้ามาศึกษาในคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับ โดยเราใช้คำว่า smart เป็นตัวสร้างอัตลักษณ์นะครับ smart ในตัวคำว่า smart นั้นจะมีคำว่า art อยู่ด้วยนะครับ ฉะนั้นตัวย่อต่างๆเหล่านี้มันจะมีที่มาที่ไปในการที่เราจะสร้างอัตลักษณ์ของของนักศึกษาของคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับ ก็คือ ตัว S มาจากคำว่า spirit นะครับ ฉะนั้นเด็กที่จะเข้ามาศึกษาในคณะศิลปกรรมศาสตร์จะต้องมีจิตใจ ที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีสปิริตให้กับตัวเองและก็สังคมด้วยนะครับ M นะก็คือคือก็คือ modernize นะครับ modernize ก็คือจะต้องเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มที่ทันสมัยนะครับ A นะครับก็คือ aesthetic ก็คือต้องมีอารมณ์ทางด้านสุนทรียะนะครับ R ก็คือ renown ต้องสร้างชื่อเสียงให้กับตนเองและก็คณะและก็มหาวิทยาลัยนะครับ ส่วนตัว T ตัวสุดท้ายก็คือตัวเทคโนโลยี คณะศิลปกรรมศาสตร์ของเรานั้นเราจะใช้ฐานของ เทคโนโลยีเป็นพื้นฐานในการ เรียนการสอนทางด้านวิชาชีพทางด้านศิลปกรรมศาสตร์ครับ ทั้งหมดก็คือตัวอัตลักษณ์ที่มาของคำว่า smart ครับ เรามีอาคารเรียนนะครับ เรามีห้องปฏิบัติการเฉพาะทางที่มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าห้อง ทางด้านเขียนแบบ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านประติมากรรม ทางด้านจิตรกรรม ทางด้าน การแสดงต่างๆ เหล่านี้เราจะมี ห้องปฏิบัติการที่เฉพาะทางเพื่อตอบสนองกับความต้องการของผู้เรียนได้อย่างเต็มที่ครับ และก็มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยนะครับ จากสถิติของเรานักศึกษาของเราเนี่ยสำเร็จการศึกษาแล้วผลปรากฏว่าจากการสำรวจนะครับ นักศึกษาของเราสำเร็จการศึกษาแล้วเนี่ยได้ประกอบอาชีพเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะไปประกอบอาชีพทั้งภาครัฐ เอกชน และที่สำคัญที่สุดก็คือการประกอบอาชีพอิสระนะครับ สิ่งแรกที่นักศึกษา หรือนักเรียนที่ต้องการจะเข้ามาเรียนที่คณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับหนึ่งต้องสำรวจความถนัดของตัวเองซะก่อนว่าเรามีความถนัด ทางด้านศิลปะ แขนงใดบ้างนะครับเช่นชอบทางด้านวาดรูปทางด้านดนตรีทางด้านฟ้อนรำทางด้านศิลปะไทยทางด้านหัตถกรรมหรือทางด้านออกแบบ เรามีพร้อมที่จะตอบสนองกับความต้องการตามความถนัดของนักเรียนแต่ละคนนะครับ ตรงจุดนี้คือจุดสำคัญอันดับแรกต้องสำรวจตัวเองอันดับที่สองเขาจะต้องเป็นคนที่ ช่างสังเกต มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์คิดอะไรใหม่ๆถ้าอย่างนั้นเนี่ย คณะศิลปกรรมศาสตร์ของเราเนี่ยจะตอบสนองกับความต้องการตรงนี้ได้อย่างเต็มที่ครับ สำหรับผู้ปกครองนั้นท่าน ให้การสนับสนุนตามความถนัดที่เด็กต้องการจะเรียนนะครับเพราะวิชาชีพทางด้านศิลปกรรมศาสตร์นั้น โดยปกติแล้วเนี่ยผู้ปกครองก็จะมองไม่ออกว่า จบแล้วจะไปทำอะไรนะครับแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ย วิชาชีพทางด้านศิลปกรรมศาสตร์นั้นเป็นอาชีพที่เน้นให้ผู้เรียนนั้นเป็นมืออาชีพทางด้านวิชาชีพเฉพาะทาง ไม่จำเป็นจะต้องไปประกอบอาชีพทางด้านรับราชการหรือในภาคเอกชนต่างๆนะครับเขาสามารถที่จะทำเป็นคิดได้สร้างเองและขายเองได้ฉะนั้นตรงจุดนี้ก็จะตอบสนองนโยบายของชาติตรงที่ว่า หลักสูตรที่จะมุ่งเน้นจะต้องมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถไปประกอบอาชีพได้เองครับฉะนั้นท่านผู้ปกครองไม่ต้องเป็นห่วงนะครับถ้า ท่านได้ให้ความไว้วางใจที่จะส่งบุตรหลานของท่านเข้ามาศึกษาต่อที่คณะศิลปกรรมศาสตร์ตรงจุดนี้เนี่ยผมคิดว่า ท่าน คิดถูกครับ